ฮังที่สองนั่นผมว่าสิไปยกขึ้นมันกระโดดออกพุ่นน่ะมันแล่นออกพุ่นน่ะ
โอ้มันตื่น
อันเออมันตื่นมันเลยบินออกพุ่นน่ะหกหน่วยพุ่นว่าผมนับได้มันได้หกหน่วยแม่แม่ฮังที่สอง
อ๋อ สวัสดีแม่เฮียง
ดีครับพ่อไหว
อ่าถุงเงินถุงขาวถุงทองอ่าเป็นจังไดถุงเงินไปอยู่นำปู่ดำแหมอืม
ฮะ
ถุงเงินเพิ่นไปอยู่นำปู่ดำเพิ่นอยู่ถ้ำเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นมาเว้าอิหยังสู่ฟังบ่
เพิ่นมาพากันมาเว้น
เจ้
มาเบิดเออมาเบิดทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นมาเว้าให้แม่เฮียงฟังว่าไก่เพิ่นไข่ตัวล่ะ
อืม โอ้
เพราะว่าไก่เพิ่นไข่ไก่เพิ่นนั่นทั้งเบิดนั่นมีห้าตัวอยู่พุ่นเนาะ
เออที่มันเหลืออยู่หั่นน่ะ
เออที่มันเหลือยังอยู่พุ่นสี่ตัว
เออ
แม่หนึ่งก็เอามาไว้นำแม่เฮียงแม่ลูกอ่อนเอาไว้นำอันนี้แม่อยู่พี่อยู่กรุงเทพพี่
อ๋อ อ๋อมันมีมันมีอยู่ห้าตัวแล้วก็เลยไก่แม่ลูกอ่อนเอามาไว้นำแม่เฮียงก็เหลืออยู่พุ่นสี่ตัว
เออ เออ เออมันมีห้าตัวเออมีห้าตัว
อืม
บัดนี้ก็อีไก่ผู้ตัวหนึ่งไก่แม่อยู่พุ่นสามตัวมันไข่ทั้งสามตัวเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ
เพิ่นเลยว่าหั้งหนึ่งนั่นหั้งหนึ่งนั่นเพิ่นว่ามันมีอยู่สามไข่เพิ่นว่าหั้งที่สองนั่นหั้งที่สองเพิ่นว่า
อ๋อ เออ
มันมีอยู่หกไข่แม่แม่เพิ่นว่า
เออ
มีหกไข่บัดหั้งที่สามมันมีสองไข่แม่แม่
เออเพิ่นขึ้นไปเบิ่งติเพิ่นเห็นติ
เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดรังให้มันเพิ่นว่าเรียงกันไว้อยู่เพิ่นว่า
เออ
อันสามรังนั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
เออเออ
ก็ว่าเพิ่นเฮ็ดรังไว้เรียงกันเรียงกันมันก็ไข่เพิ่นว่า
เออ
ไข่ผมก็เห็นมันนอนแมบอยู่ทั้งสามรังนั่นล่ะเพิ่นว่า
เออ
ผมก็เลยยกแม่มันขึ้น
เออ
ยกขึ้นรังที่แรกนั่นมีสามหน่วยแม่แม่
โอ
บัดนี้มายกขึ้นทางอันรังที่สองยกมันขึ้นมันแล่นออกเพิ่นว่าอันเพิ่นว่า
้ อันมัน
มัน
มันตื่นมันเล่นแล่นออกแม่มันน่ะ
เออเออแม่มันรังที่สองนั่นมันตื่นมันก็เลยกระกระโดดออกเพิ่นว่า
เออ
ตื่นของเงินเพิ่นว่ามันก็เลยกระโดดออกรังที่รังที่สามนั่นก็แล่นออกคือกันเพิ่นว่า
เออ เออ
มันมีสองไข่รังที่สามเพิ่นว่า
โอ้
กระโดดออกมันแล่นออกเพิ่นว่า
เออ
มันบ่ออกกันมันบ่ออกตั้งแต่รังที่สามรังที่แรกมันสามไข่น่ะมันบ่กระโดดเพิ่นมันนอนแมบอยู่พุ่นน่ะ
เออ
ก็คือว่ามันนอนแมบนอนเต็มไข่มันนอนแมบพุ่นน่ะ
เออ
มันคือนอนมันบ่มันบ่แล่นออกเด้แม่มันแล่นออกแค่อันนั้นรังที่สองกับรังที่สามพุ่นน่ะมันแล่นออกเลยแม่กระโดดออกเลยแม่แม่เพิ่นว่า
เออ อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
ยังก็เลยบ่ยังเลยว่าซี้บัดนี้ผมก็ดีใจแล้วไข่ผมมันไก่ผมมันไข่แล้วเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าไก่เพิ่นไข่เพิ่นดีใจเพิ่นว่าไก่เพิ่นได้
โอ้เพิ่นสิได้ เพิ่นสิได้ไก่เพิ่มอีกเพิ่น
เออเพิ่นสิได้ไก่เพิ่มอีกเพิ่นก็ว่าผมดีใจแล้วเพิ่นว่า
เออ เออ
อย่ามันอย่าเน่าเด้อเพิ่นว่ามันวอเบิดนั่นล่ะเพิ่นว่า
เออ
อย่าเน่าเด้อมันบ่ถูกคนดอกวันนี้แม่เพิ่นน่ะผมเฮ็ดดีแล้วเพิ่นว่า
เนี่ย
เออเพิ่นว่ามันบ่ถูกคนวันนั้นเพิ่นถูกคนมันเลยบ่ได้ไข่เพิ่น อันนี้บ่ได้มันบ่ถุงเงินเพิ่นว่า
อ เออ
อืมเลยว่าบ่ถุงเงินมันบ่ได้ตัวเดียวเพิ่นน่ะ
อืม บ่ตัวบ่ได้ตัวเดียวก็เลยเอามันหนีมาอยู่นำแม่เฮียงซ้ำ
มัน เออเอามาอยู่ไม่เฮียซะ
เออ
บัดนี้เฮ็ดดีแล้วล่ะเพิ่นว่าทาง
เออ
ปู่ขาวเฮ็ดให้นำเพิ่นน่ะมุงให้ถุงเงินเพิ่นว่า
เออ เออ
ผมก็เลยเฮ็ดเอาหยังมุงให้อย่างดีเฮ็ดเป็นบ้านให้มันเพิ่นน่ะ
เออ
เฮ็ดทางให้เพิ่นเลยเพิ่นน่ะ มันมันถูกคนเฮ็ดทางเฮ็ดรกให้บักใหญ่หนึ่งเพิ่นน่ะ
เออ
มันอยู่ในหั้นล่ะบ่เน่าดอกเพิ่นมันคือสิบ่เบิดดอกแม่เพิ่นน่ะ
โอ้
เพิ่นว่า
เออ ย้านย้านมันเน่าอีกว่าติ
เอออย่ามันเน่าอีกเพิ่นว่า
อืม
ถ้าเน่าบ่นี้ไว้เพิ่นว่าบ่ได้อีกละเพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นถึงย้านบ่ได้ไก่
อันนี้ได้หลาย
ย้านบ่ได้ไก่เพิ่นน่ะ
เออ
อืม
บ่ได้ไกลอีก
ห้างแรก
ดีใจ
ห้างแรกมีจักตัวจักจักหน่วยกว่าไข่
ครั้งแรกมันมีจักมันมีสามไข่เพิ่นว่า
โอ้ห้างแรกมีสามไข่
เออบัดนี้ก็มันบ่มันบ่แล่นออกเพิ่นน่ะมันนอนแมบอยู่เพิ่นว่า
อืม
มันบ่ออกมันบ่มันบ่แล่นออกเพิ่นน่ะ
เออ
บัดทางที่สองนั่นผมว่าสิไปยกขึ้นมันก็โดดออกเพิ่นน่ะมันแล่นออกเพิ่นน่ะ
โอ้มันตื่น
อันเออมันตื่นมันเลยบินออกเพิ่นว่า หกหน่วยเพิ่นว่า
โอ
ผมนับได้มัน้ได้หกหน่วยแม่แม่ทางที่สอง
เออ
ทางที่สามน่ะบินออกอีกตามหมู่อีก
เออ
มันบ่อยู่มันบ่แมบคือตัวหางแรกเพิ่นน่ะมันบินออกเพิ่นน่ะได้สองไข่เพิ่นน่ะ
อืม เออ โอ้ห้างแรกได้สามมีอยู่สามไข่
เออสามไข่ทางที่สองได้หกหน่วย
ห้างที่สองได้หกหน่วยแม่มันบินออกแม่มันตื่น
เออแม่มันตื่นบินออกบัดทางที่สามนั่นได้สองไข่บัด
เออ เออ
แม่ก็บินออกคือกัน
โอ้แม่นออกแม่มันตื่นก็บินออกอีก
เออ
อืม ว่าเป็นเพิ่นมาบอกเลขติ
จักแหล้วอิหยังก็บ่รู้คือกันเพิ่นว่าจั่งซั้นตาก็ว่าผมไก่ผมไข่แม่แม่เพิ่นว่า
โอ้ แต่ว่าเพิ่นเว้าแต่ว่าไก่ไข่ แต่เพิ่นเว้า
อืมมันเอาแต่ไก่ไข่
เรื่องไก่เรื่องอิหยังเพิ่นนี่ปุ๊บนี่บางทีเลขเพิ่นอยู่นำไก่นำอันไข่เพิ่นเด้ ของถุงเงิน
จักแหล้ว ย้านเพิ่นบอกเลขเพิ่นสิรู้เนาะเพิ่นก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นก็ว่าไก่เพิ่นไข่เพิ่นไข่เพิ่นก็ว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าไก่มันมีทั้งเบิดสี่โตวอยู่หั้นเพิ่นว่า มันเพิ่นไข่ทั้งสามโตวเพิ่นน่ะมันก็มีไก่ผู้ตัวหนึ่งเพิ่นว่า
เออ เออ
ไก่ตัวที่ห้านั่นผมมามาพี่ให้แม่พี่เพิ่นว่ากับแม่มันกับลูกมันเพิ่นว่า
เออ เออ
แม่กับลูกเอามาให้แม่เฮียงเพิ่นว่า
ครับ ไก่น้อยกับแม่มันอยู่กับแม่เฮียงพี่
เอออยู่พี่
อืม แต่ว่าไก่มันมีสี่ตัว
ไก่นั่นมีห้าตัว ทั้งเบิดนั่นห้าตัว
บ่
บัดนี้มันมี
อยู่
มันมาไข่อีกหน่วยมันมาไข่อีกแม่หนึ่งนั่นมันมีอีกตัวหนึ่ง
อืม
ทีนี้ไข่ไก่เพิ่นมีหกหน่วยหกหกตัว
เอาอีหยัง
ตะกี้ก็มีหกตัวมันตายตัวหนึ่งแม่นบ่
บ่ที่ว่ามันไข่นี่แหม
มันไข่น่ะมันไข่สามแม่
เออ
ไข่สามแม่กับอีกตัวผู้ตัวหนึ่งอะไรเป็นสี่
เออ อืม อืม มี ก็เลยมี เออก็เลยได้ไข่มาเพิ่มอีกคือ เออไข่ สามหน่วย
อืม
เอ่อไข่สามฟอง แล้วก็อีก
อันที่สามนั่นก็หกฟอง
อีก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 รังหนึ่งเลยมีอยู่หกฟองอีกรังหนึ่งมีอยู่สองฟอง
เออ เออ
อ่าก็รวมแล้ว รวมแล้วก็เป็นสามหกสอง อ่ารวมอ่ารวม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 ไข่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอืม
ไข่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 ไก่
เพราะว่า มัน เออมันมันจะเรียงกันอยู่เรียงกันอยู่ที่อีกรังหนึ่งจะมีสามฟองอีกรังหนึ่งจะมีหกฟองอีกรังหนึ่งจะมีสองฟอง แต่รังที่มีหกฟองนี่แม่มันบินออกแม่มันตกใจ แล้วก็มาเอ่อ อีกรังที่สามนี่มันมีอยู่สองฟอง อ่าถุงเงินไป ยกแม่มันตกใจก็บินออกมันก็เลย อ่า มันบินออกสองสองสองรังนะครับว่าแต่เลยเลยจะเห็นไข่มันอยู่ที่หกฟองกับสองฟองแต่ตัวแรกแม่มันไม่ยอมออกแม่มันกกไข่อยู่ นะครับเอฟ ซี ครับเพิ่นว่าคือบ่เว้าไทยเนี่ยคือเว้าแต่อีสานแท้ว่าซั่นฟังบ่รู้เรื่องว่าซั่นคนภาคกลางเพิ่น แต่ทำไม พาพากันพูดแต่ภาษาอีสานนะไม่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 ยอมพูดภาษากลางสักทีว่าซั่นว่า ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมีภาษากลางเข้ามาผสมผสานนำเนาะครับเอฟ
ภาษากลาง
ซี ครับผม
คนอีสานเนาะ
คนอีสานแต่ไปอยู่ในกรุงเทพแล้วก็พูดภาษาไทยได้ แต่นี้คนอีสานก็อยู่เมืองอุดรก็ยังพูดภาษาไทยได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่า เราเป็นคนไทยสมัยก่อนพ่อไหวก็ ส่วนมากก็ชอบตั้งแต่พูดภาษากลางครับ เอฟ ซี ครับ พอเดี๋ยวนี้มาอยู่อีสานก็เลยตกอีสานเลย นะครับเนาะ แต่ คันเกิดว่าเพิ่นบอกเลขเนาะก็สิมี อ่า สามหกสองมันวะอืมแต่ก็จะเป็นสามหกสอง
แม่น
ครับ เอฟซีครับ
สามหกสองแล้วก็
แล้วก็มีสามสอง
สามสอง
ครับผม มีสามสองมีสามหกมีหกสอง ครับ เอฟ ซี ครับผมจะมี เลขอยู่สามคู่ตัดสองตัว เอฟ ซี ครับผม แล้วก็ มันก็แบบว่าคล้ายๆนะครับพี่ซีครับ ถุงเงินนี่จะบอกเป็นปริศนาหน่อยหนึ่งเพราะว่าถุงเงินจะชอบอยู่กับไก่ ส่วน แรกๆก็จะเอาเอาเรื่องไก่มามามาพูดนะครับเนาะก็ออกมาตลอดนะครับพี่ซีครับมีไก่ตัวหนึ่งไก่น้อยตัวหนึ่งก็ออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แต่งวดที่แล้วเอาไก่หนีมาเอาไก่ตัวตัวแม่ตัวหนึ่งกับไก่น้อยตัวหนึ่งหนีมา มันก็ไปออกอะไรครับสามเก้ามา ถุงเงินถูกตีตูดนะครับพี่ซีครับผม
อืม
ถูกตีตูด ปูดำตีเก็ตเถื่อบ่ออกซ้ำศูนย์เก็ตกับบ่ออกซ้ำครับอาจจะมาออกงวดนี้นะครับเด้อศูนย์เจ็ดเพราะว่าของปูดำเพิ่นปล่อยมาแล้วครับห้าเจ็ดศูนย์
เอองวดนี้ศูนย์เจ็ด
นะครับนะอันนี้อันนี้เขาบอกเรื่องของของถุงเงินกันพี่ซีครับผม อ่าพูดแต่เรื่องของถุงเงินอย่างเดียวก็เลยก็จะมีสองตัวจะมีสามหกมีหกสองมีหกสามครับพี่ซีครับผมนะครับเนาะก็สีเน้นไว้ให้คือ ตั้งแต่คลิปแรกของถุงเงินนี่มี ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่หก บัดนี้คลิปที่สองนี่มีมีสามหกนำบัดนี้เอา ไก่เคียงกันครับ ไก่เคียงกันนะครับนอกจากสีเน้นๆไหนคือสามหกก็มีหก สามหกหกสามนั่นแหละครับพี่ซี่ครับ ส่วนอื่นก็เป็นตัวกันเอาไว้ ครับ เอา เพื่อนเว้าสมันบ่ไม่เฮี้ยง
มันขาวมันดำขึ้นมาเว้ากันนี่พุ่นน่ะ
ว่าไง
ก็ ก็สาม สามสองกันสามสอง สามสองสามสองพุ่นน่ะ
เพิ่นคุยกันอยู่เดี๋ยวนี้
เออคุยกันสามสองสองสามสองสามสามสอง ตรงเงินที่เขาล้างแห้งมันสิเข้าล้างพยายามจะเข้า
เอ้า
เมียเมื่อยแห้งบ่อยากให้เข้านะลูก
อย่าให้เขามันเมื่อยเจ้าของก็สิบัดหลับยาวอีกก็สิยุ่งอีกเด้
ไม่เข้าเลยลูกเมียไปไปเรื่อยได้เป็น
เถียงกันอยู่นี่ว่าติอัน
อืมเถียงกันสามสองสองสามอยู่นี่
สาม สามสองสองสามนั่นติ
สองสามสามสองสองสามสามสองผู้หนึ่งว่า สองสามผู้หนึ่งว่าสองสองผู้หนึ่งว่าสามสาม
อ๋อ
เถียงกัน
อืม
เด็กน้อยสี่คน เถียงกันไปเถียงกันมา
ครับเอฟซี ครับอันนี้คือ อ่า ไก่ถุงเงินนะครับนะ ไปไข่อยู่ในรังรังแรกมีสามฟอง รังที่สองจะมีหกฟองรังที่สามจะมีสองฟองครับ เอฟ ซี ครับผมพูดเรื่องไก่นะครับเนาะแต่ส่วนส่วนหลายซุ่มเทพซุ่มอย่างนี้เพิ่นที่เบ้าบางที่บอกเลขนี่ที่บอกเป็นปริศนาจังซี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ ส่วนมากจะบอกเป็นปริศนานะครับส่วนมากถ้า ก็ เหมือนเหมือนกับทุกคลิปเนี่ยที่ออกไปนะครับตอนที่ออกหนึ่งหกถุงเงินก็บอกหนึ่งเก้ามันก็ออกหนึ่งหกนะครับ เอฟ ซี ครับก็ย้ำหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแต่งวดที่แล้วมาย้ำหนึ่งเก้าไม่ออกครับ เอฟ ซี ครับผม หรือว่าจะเป็นงวดนี้งวดนี้ก็มาสามหกสอง สามหกหกสอง สามสองครับเป็นคลิปที่สองของน้องถุงเงินนะครับ เอฟ ซี ครับผมคลิปแรกออกไปมีศูนย์สี่หกครับ ก็มีมีคล้ายๆกันเนาะครับเนาะ เอา เอฟ ซี ครับกะมื้อนี้โอ้บ่แปลกๆเด้อมื้อนี้ว่าซั่นว่าบ่ง่วงนอนบ่กินข้าวเจ้าหลายบ่ว่าซั่นคือเว้าไทยว่าซั่นแม่นนี่ดอกครับมื้อนี้กินกินข้าวเจ้ามาสองมื้อแล้วครับ เอฟ ซี ครับก็เลยเว้าไทยจักหน่อย <laughs> นะครับนะเอาให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับน้องถุงเงินเว้ามาอย่างไดมีเฮียงเพิ่นก็สื่อสารจากน้องถุงเงินมาสู่
ก็จ้า
เอฟ ซี ฟังเนาะครับเนาะส่วนพอไว้ก็ถ่ายทอดไปให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้ชมคลิปกันครับ เอฟ ซี ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีแม่เฮียงครับผม
ดีค่ะ